สวัสดีจ้า สวัสดีทุกๆคนเด้อค่ะเด้อ เรียนเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Thida 789 @Thida789 เด้อค่ะเด้อ แม่หมอสายมูสายฮาสายป่วงนะคะ แล้วก็สายที่ทำให้ทุกคนสบายใจนะคะ ผู้ใดสนใจสินค้ามูสินค้าที่ซื้อของแถมดูดวงหรือดูดวงแบบราคาย่อมเยาหรือฟรีนะคะ เราก็มีไปซองสีดำนะ แม่หมอจะไลฟ์สดที่ 11 โมงเช้านะจ๊ะ ผู้ใดสนใจแบบใดนะคะ ก็นะทักมาหาแม่หมอแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณกับทุกๆคนที่สนใจสินค้านะ บางทีแม่หมอส่งล่าช้า แบบไม่ส่งภายหมายถึงส่งอยู่ระหว่างส่งไปแล้ว แต่บางทีคนส่งอ่ะอยู่ในช่วงระหว่างขนส่งส่งช้าก็ขอประทานอภัยนะแล้วอย่างช้าก็ไม่น่าจะเกินนะคะ 4 วันนะคะ เพราะว่าถ้าส่งแม่หมอจะส่งด่วนนะคะ ให้กับทุกๆคนนะคะ เพราะต้องการได้ของไวนะคะ ฉะนั้นใครได้ของแล้วนะคะหลักกระทักมาหาแม่หมอขอบพระคุณนะจะได้บอกวิธีใช้แบบปั้วปังอลังการนะจ๊ะขอบพระคุณผ่านไว้นะตรงคลิปนี้นะคะ ผู้ใดสนใจโปรดซื้อของแถมดูดวงนะคะ ทุกหรือทุกโปรก็ขอบพระคุณนะคะ เทวดานางฟ้าทุกท่านที่มีอุปการะคุณกับแม่หมอนะคะ ใครที่ทักมาแล้วแม่หมอตอบช้าก็ขอประทานอภัยนะจ๊ะเอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะ บางทีก็อาจจะไม่ได้เว่าแบบทั่วถึงขอประทานอภัยไว้นะตรงนี้มื้อนี้นะคะเข้าใจภัยเราเรื่องในหัวข้อ มีคนแอบสอดส่องชีวิตคุณหนักมาก เอาเป็นว่า เอาเป็นเอาตุยนะคะ เขาเป็นผู้ใดนะคะทำไมเขาถึงส่องคุณหนักมากขนาดนั้นนะคะ เรามาดูพลังงานของเขาเลยนึกถึงหน้าเขานะคะ ใช่เขาไหมพลังงานของเขาเราจะดูแต่พลังงานของเขา10ใบนะคะทำไมเขาถึงแอบส่องคุณขนาดนั้นนะจ๊ะขอดูไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ Ten of Cup กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำว้าว เขาเป็นคนรักคุณนะ เป็นแฟนคุณก็ได้นะคะ เขาส่องคุณเอาเป็นเอาตุยเลย <laughs> ส่องคักส่องแน่จักสิส่องหยังขนาดนั้นนะคะ หรือตอนนี้คุณดูแบบ luxury คุณใช้ชีวิตชิลๆคุณใช้ชีวิตแบบสบายสบายนะจ๊ะ ชีวิตดีๆประมาณนั้นล่ะค่ะ มีกินมีอยู่มีตังใส่ความสุขอยากกินกินอยากเที่ยวเที่ยวอยากเข้าสังคมก็เข้านะคะ แต่เป็นคนรักคุณนะคะ เป็นคนที่เขามองแล้วเขาก็คาดหวังไว้ว่าเป็นแฟนเขาเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่จะขอแต่งงานเห็นไหม10ถ้วยคนที่มีเป้าหมายไว้นำกันก็ได้นะ เป็นคนที่มองไว้ว่าคุณต้องเป็นแฟนก็ได้ถ้าเป็นคนโสดนะ เป็นคนที่มองไว้ว่าคุณต้องเป็นคนรักของเขาประมาณนั้นนะจ๊ะมาดูต่อค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ The Sun คุณสองคนน่าจะเคยใช้ชีวิตด้วยกัน หรือไปเที่ยวด้วยกัน มีโมเมนต์แบบนี้สองรักสองเราไปไหนด้วยกันเที่ยวด้วยกันใช้ชีวิตชิลๆนำกัน น่าจะรู้จักกันละนะคะ คนคนนี้คุณน่าจะรู้จัก หรือคุณน่าจะเคยได้ไปใช้เวลานำกันนะคะ หรือคุณสองคนมีแผนสิไปเที่ยวนำกันก็ได้นะไพ่ The Sun ขึ้นมาคือสองคนเหมือนกันเคมีตรงกัน ไปใสไปกันประมาณนั้นนะคะ ถ้าไม่ใช่กรณีที่คุณรู้จักกันแล้วก็จะเป็นคนที่กำลังวางแผนนะคะ สิไปใส่มาใส่นำกันธาตุ The Sun ธาตุไฟก็ได้นะจ๊ะ มาดูต่อค่ะ โอ้ยคักนะบ่ธรรมดานะคะซองคักซองแน่นะ มาดูไพ่ใบต่อไป Seven of Pentacles ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงการที่เขารอคอยวาดหวัง ว่าจะได้ใช้ชีวิตแบบนี้กับคุณนะจ๊ะ มีความรู้สึกนึกคิดว่าเมื่อไหร่จะถึงเวลานี้จะได้มาใช้เวลากับคุณ ได้อยู่ในอ้อมกอด <laughs> เอาคุณมาไว้ที่หน้าอกนะคะ แล้วก็กอดไว้แน่นๆว่าสั่นเบยบ่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดานะคะ แน่นคักแน่นเนียนะคะ รอรอแล้วรออีกรอเพื่อจะใช้เวลากับคุณประมาณนั้น ว้าว เขาอยาก support คุณน่ะ เขาอยากดูแลคุณค่ะ เขาอยากมีโมเมนต์นี้กับคุณ อยากจะอ้อนคุณ อยากจะกอดคุณ อยากจะใช้ชีวิตกับคุณ แสดงว่าเขาน่าจะเป็นคนที่รู้จักคุณมาแล้วแน่นอนนะคะ เป็นคน The Emperor ราศีเมษนะคะ เป็นคนที่น่าจะโซนอาหรับได้นะ หรือโซนแบบผู้ชายไว้เข่าได้หมดนะคะ หรือเป็นคนที่เขาหลงเสน่ห์คุณหนักมากตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าไม่งั้นไม่แอบสอดส่องคุณขนาดนั้น แสดงว่าตอนนี้คุณต้องดูสวยขึ้นนะคะ เพราะของทุกอย่างต้องมีมุมกลับกันเนาะนะคะ ถ้าเขามีอยากมีโมเมนต์อย่างนี้แสดงว่าคุณต้องมีสุขความสวย คุณต้องมีอะไรดี ไม่งั้นเขาไม่อยาก support แน่นอนนะจ๊ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย มาดูต่อค่ะ อยากรู้อีก พลังงานเป็นจังใดเขาแสบเขาคิดจังใดอีก อยากสอดส่องอีหยังอีกว่าสั่นนะคะ Eight of Swords นะคะ คุณสองคนนะคะ เป็นคนที่มีมุมานะด้วยกันทั้งคู่ เป็นคนเก่งทุกคู่ทั้งคู่ เป็นคนที่มีดีด้วยกันทั้งคู่ เป็นคนที่กว่าจะได้อะไรมาก็ยาก แต่ก็ประสบผลสำเร็จด้วยกันทั้งคู่ เป็นคนทำงานเก่งหาเงินเก่งมีประสบการณ์ด้วยกันทั้งคู่นะคะ คนดีต่อคนเก่งต่อคนเก่งมาพอกันประมาณนั้นล่ะนะจ๊ะ แล้วเขาก็เชื่อได้ว่าพลังงานของคุณและเขาถ้าช้าๆแล้วชัวร์นะคะส่องคุณหนักมากตอนนี้นะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ให้ก้าวไปสู่ในอีก step หนึ่งประมาณนั้นล่ะนะจ๊ะ เรามาดูต่อค่ะ ขอดูพลังงานไพ่ใบต่อไปของเขาเนี่ย The Magician เขาเชื่อว่าคุณกับเขาเป็นคู่ที่สวรรค์จัดสรรเห็นปะ The Magician หรือเขาวาดหวังว่าความคิดไว้ว่าเขากับคุณน่าจะเป็นคู่ที่ สวรรค์จัดสรรนำพาไม่พอกันแต่สำหรับคนโสดถ้ายังไม่เจอนะเขาคิดไว้อย่างนั้นนะคะเขาอยากจะมีโมเมนต์นี้กับคุณอ่ะเขาว่าเขาเชื่อว่าสวรรค์จัดสรรให้คุณสองคนมาพอกันเขาถึงแอบสอดส่องแอบมองชีวิตคุณแล้วก็ รอเวลารอทุกอย่างเพื่อได้กลับมาใช้ชีวิตและโมเมนต์กับคุณบ่อุ้ยบ่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดานะคะไม่ธรรมดาต่อค่ะก็ดูพลังงานเขาอีกเขาคิดยังไงอีก Two of Cup กรกฎพิจิกมีนคุณสองคนรักกันนะ เป็นพลังงานของผู้ใดนี่ คุณสองคนรักกันมากเลยเนี่ยคุณก็รักเขาเขาก็รักคุณเวลาอยู่นำกันเสน่หาตรึงตราตรึงใจว่าสั่นตัว ยักคักปะนี่เด้อยักคักหลายนะจ๊ะโอ้ยเดี๋ยวไฟลุกว่าสั่นเบิ่งแน่ รักกันคักรักกันแน่ตรึงตราตรึงใจเอาชนิดว่าน้ำไหลไฟดับนะคะ Two of Cup ก็บ่เป็นก็เป็นตายี่ดอกค่ะที่เขาสิซองขนาดนั้นเพราะเขาก็รักคุณเนาะดูสีไพ่ขึ้นมาแต่ละใบคือรักทั้งนั้นนะอยาก support อยากดูแลอยากมีเวลาให้คุณอยากชดเชยให้คุณอยากให้อย่างเดียวว่าสั่นเบยก็ธรรมดาละถึงซองคักซองแน่ขนาดนั้นนะจ๊ะเรามาดูต่อค่ะอยากรู้อีกว่าสั่น Two of Cup คุณรักเขาเขารักคุณ อันนี้ Eight of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะเขาอยากเริ่มต้นชีวิตความรักกับคุณแบบช้าๆแต่ชัวร์ทนุถนอมค่อยๆเบ่งบานค่อยผลิดอกออกผลให้ความรักงอกเงยตอนที่ใส่ชีวิต หรือใช้เวลากับคุณนะคะวาดหวังไว้คิดไว้ปรารถนาไว้เบ้ยคักเนาะบ่ธรรมดา ไม่ธรรมดาอ่ะฮะไม่ธรรมดามาต่อค่ะขอดูหน่อยแซะ พลังงานไพ่ใบนี้ Queen of Pentacles นะคะว้าวเขารักคุณเพราะคุณดูรวย <laughs> ขอหัวแน่ เขารักคุณอยากจะพัฒนาอยากจะ support หนึ่งเพราะคุณดูรวยคุณไม่เหมือนใครคุณไม่ได้ไล่ล่าเขาคุณไม่วิ่งตามคุณมี energy ของคุณคุณมีพลังงานของคุณคุณมีชีวิตของคุณคุณอยู่ได้โดยไม่มีเขาก็ได้แต่ยิ่งคุณบ่อยากได้เขายิ่งอยาก support อันนี้เข้าใจเนาะก็ได้ยินคำว่าเรือร่มในหนองทองสิไปใส่บ่ยิ่งคุณไม่อยากได้คุณจะได้รักที่ดียิ่งคุณไม่แคร์คำว่าบ่แคร์บ่ได้หมายความว่า ถีบหัวส่งนะบ่แม่นนะต้องเข้าใจคำว่าไม่แคร์คือ คุณมีชีวิตเป็นของคุณคุณก็ไปเฮ็ดงานของคุณเฮ็ดเงินของคุณนะคะส่วนเขาจะรักบ่รักนะให้เขาเป็นคนแสดงออกเองนะคะคุณมีหน้าที่ทำมาหากินและทำอนาคตคุณให้ดีก็พออันนี้ถูกต้องค่ะนะคะไม่มีใครมาเกาะใครแล้วโลกยุคนี้นะคะเขาทำเราทำถ้าเขารักเขาก็จะตาม support ตามไพ่ขึ้นตามเป๊ะเลยนะประมาณนั้นนะคะฉะนั้นมาดูต่อค่ะเขาดูว่าคุณรวย เขาดูว่าคุณมีดีพอตัวเขาดูว่าคุณน่าจะเป็นบุคคลที่ เขาอยาก support เพราะเขาก็มีคุณก็มีประมาณนั้นนะคะ ก็จะเรือล่มในหนองทองสิไปใสประมาณนั้นล่ะ ประมาณนั้นนะคะ เรามาดูต่อค่ะอยากรู้ ว้าว เขาเชื่อและเขาตั้งเป้า และเขาก็สอดส่องจ้องจ้องวางแผนวางแผนชีวิต ไว้ว่าทุก moment ของชีวิตต่อจากนี้ไปนะคะ เขากับคุณจะต้องใช้ชีวิตด้วยกันแบบนี้นะคะ วาดหวังสร้างไว้อนาคตแผนอนาคตไว้ส่องชีวิตคุณเพราะว่ากลัวคุณหลุดมือนั่นเองนะคะไพ่บ่งบอกเขาแอบสอดส่องคุณทุก moment เพราะหนึ่งเขารักคุณสองนะคะ ถ้าประเด็นเป็นคนรักเก่านะคะ คนที่รู้จักกันมานานแล้ว คนที่คบกันมาโดนแล้วส่องเพราะกลัวคุณหลุดมือส่องแอบสอดส่อง นึกถึงเวลาเก่าๆแอบสอดส่อง เวลานึกถึงเวลาตอนที่คุณใช้ชีวิตนำกันตอนไปเที่ยวนำกัน ตอนพากันไปฮันนีมูนตอนพากันไปป่าเขาลำเนาไพรไปเที่ยวนำกัน ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวโรงแรมหรือยังก็ว่ากันไป moment ที่ไปเที่ยวนำกัน แล้วเขาก็เชื่อนำว่าคุณสองคนเนี่ยเป็นโชคชะตานำพาไม่พอกันชื่อจริงค่ะ บนโลกใบนี้ไม่มีอะไรที่หนีคำว่าโชคชะตาได้พ้นนะคะ แล้วก็กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอในนี้เรื่องจริงนะคะ ฉะนั้นใครทำอะไรไว้ก็จงระวังนะคะ ถ้าคุณทำดีกับเขาคุณก็จะได้รับความดี แต่ก็เคยมีคนถามแม่หมอนะคะ ว่าทำไมหนูทำดีกับเขาแทบตุยทำไมหนูไม่เคยได้รักจากเขาเลย อันนี้นะคะต้องเข้าใจธรรมชาตินิดหนึ่งคนบ่ฮักก็คือคนบ่ฮักต่อให้พยายามขนาดไหนก็ไม่รัก แต่มันก็เป็นบางคนนะคะเราพยายามด้วยความดีเขาก็เห็นก็มีมันไม่สามารถการันตีได้ว่าในทุกคน แต่สามารถดูได้เป็นบางเคสบางรายนะคะ ฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาดูดวงอ่ะมักจะถามลูกดวง มักจะถามแม่หมอว่าคนคนนี้ถ้าหนูคบแล้วหนูจะจริงจังจริงใจไหมถ้าจริงจังแม่หมอก็บอกก็ได้ คนนี้โอเคได้คุยต่อได้ไปต่อแล้วดี แต่ถ้าบอกไม่ได้ก็คือว่าบ่ได้นะจ๊ะบ่เฟกบ่มุกบ่หมกเม็ดประมาณนั้นล่ะ เนี่ยเขาวาดหวังว่าต้องมีคุณไปไสกระจับมือกันยังจูงมือกันประมาณนั้นส่องชีวิตคุณหนักมากยานคุณหลุดมือนั่นเอง เพราะว่ารักคุณ เพราะว่าคำว่าเสน่หา เพราะว่าคำว่าไม่อยากให้เธอลอยนวลนั่นเอง เรามาดูกันนะคะ พลังงานของคุณเป็น Queen of Pentacles อะตรงกันข้ามขนาดเนี้ย แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์คุณสิได้แต่งงานกันบ่อยากรู้เหลือเกินไพ่ขึ้นว้าว moment ชุดนี้พอบอกค่ะนะคะ Nine of Pentacles ถ้าคุณไม่แต่งงานนะ คุณจะใช้ชีวิตเหมือนคนแต่งงานอะไปไซส์ก็ห่างกันบ่ได้เห็นปะ ก็คือเนี่ยเหมือนใส่ชุดแต่งงานนะแต่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสอีหยังกะว่ากันแต่อยู่กันเหมือนชั้นสามีภรรยาเข้าใจเนาะนะคะแม่หมอเพราะบางคนก็อยู่กันแบบไม่จำเป็นต้องแต่งอะแต่ซอยกันสร้างซอยกันเฮ็ดบางคนก็มีต่างคนต่างมีฐานะก็บ่แต่งอะค่ะประมาณนั้นนะคะในโอเปดิโคนะคะเห็นไหมรักสองเราหวานชื่นเหมือนใส่ชุดแต่งงานเลยค่ะนะจ๊ะเรามาดูต่อค่ะขอเบิ่งแน่ไพ่ใบต่อไปนะคะ Devil ราศีมังกรนะคะถ้าหากคุณสองคนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่เคยมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องความรัก กันหรือเป็นคนรักเก่าแม่หมอเชื่อว่ายังไงก็ยังไม่หมดวิบากกรรมเห็นไหมไพ่ขึ้นเคยถ้าสำหรับคนที่เคยจบไปแล้วนะแต่อย่างไรก็ไม่จบเพราะโชคชะตายังไม่อนุญาตให้คุณจบอะ The Wheel of Fortune เห็นไหม ทุกคนนะคะหนีบ่พ้นดอกคำว่าวิบากกรรม นะแต่ความรักก็ไม่มีอะไรราบรื่นค่ะความรักจะมีคำว่าทะเลาะกันบ้างหวานชื่นกันบ้างเข้าใจกันบ้างคุณก็ไม่ต่างจากคู่อื่นนะคะถ้าเป็นคนเก่านะแต่ถ้าเป็นคนใหม่นะคะใหม่เลยก็เป็นคนเพิ่งจบกับความสัมพันธ์มานะคะพอมาเจอคุณก็จะมีความตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าต้องเป็นคุณเท่านั้นนะจ๊ะเรามาดูต่อค่ะอยากรู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อ The Wheel of Fortune ความสัมพันธ์ได้ไปต่อแน่นอนนะคะถ้าเป็นคนเก่านะยังไงก็ไม่จบ เห็นไหมเขาอยาก support อยากเริ่มต้นใหม่ถ้าเป็นคนเก่านะคะเป็นคนเก่าที่มีประเด็นถ้าไม่มีประเด็นก็คือลงโตนะคะเขาเห็นคุณเป็นคนที่มีค่าฉะนั้นเขาถึงอยากลงทุนในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจ๊ะแล้วจะเป็นอย่างไรต่อมาดูซะอยากรู้เหลือเกิน วาสันว้าว คุณสองคนรักกันน่ะเห็นไหม คุณเป็นคู่ที่สวรรค์จัดสรรอีหลีเนาะนะคะโชคชะตาเหวี่ยงให้คุณสองคนมาเจอกันมี passion ต่อกันหลงเสน่ห์ซึ่งกันและกันคุณรักเขาเขารักคุณอ่ะคือหลงเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ มีคำว่ารักไม่มีใครเอาเปรียบกันไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะคะคนละครึ่งทาง อันบ่แมนคนละครึ่งทางอันไปสแกนกระเป๋าตังค์เดี๋ยวบ่แมน <laughs> เดี๋ยวสิว่าแม่หมอ คุณรักเขาเขาก็รักคุณซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างบ่มีผู้ใดได้เปรียบเสียเปรียบนะรู้จักรับรู้จักให้และรับในเวลาเดียวกันประมาณนั้นล่ะว้าว ดีใจด้วยนะคะเขาส่องเพราะกลัวคุณหลุดมือนั่นแหละเพราะคนรักเก่าก็ได้เป็นคนที่เขารักคุณนั่นแหละถ้าเคยมีประเด็นก็อยากได้คุณคืนก็พยายามตามง้อคุณอยู่นะตอนนี้นะ ฉะนั้นเรามาดูจุดจบความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะเป็นยังไง โอ้ my god ไพ่ขึ้นมา Eight of Cups คุณสองคนรักกันนะดูสิไพ่ก็รักขึ้นกี่ใบแล้วเนี่ย ฉะนั้นแม่หมอให้ 90% ค่ะสำหรับกรณีของคนที่ ตรงกันนะ ตรงกันค่ะ ถ้า energy ได้ 90% นะคะ คุณจะถูกสวรรค์จัดสรรเหวี่ยงให้คนเก่าก็ได้ กลับมา คนที่มีประเด็นกัน4 1 2 3แต่สำหรับคนที่มีประเด็นรับได้นะ คนที่มีประเด็นรับได้ก็หลายอย่างอาทิเช่นคบชู้คบซ้อนคบ โดยที่ไม่มีเหตุผล เอาเป็นนั้นว่า บางคนก็อภัยให้ได้ในเคสบางท่าน เพราะบางคนก็อภัยให้บ่ได้ก็มีแล้วแต่หลากหลาย ฉะนั้นถ้าคุณรับไม่ได้กับคนเก่าไม่ต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้อาจจะไม่ใช่energy ของคุณเด้อแต่บางคนก็ คือเขาจบเป็นเคสเคสไปตอนนั้นเขาอาจจะจำเป็นต้องไปแต่งกับคนนั้น หรือเลือกคนนั้นฐานะคุณสองคนอาจจะไม่เท่ากัน แต่พอดีวันหนึ่งพอไม่มีคุณคุณปล่อยเขาไป คุณไปสร้างฐานะ อันนี้ได้หมดค่ะนะคะ แล้วพอเขาไปกันไม่รอดเขาก็เหวี่ยงคนนั้นกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งบางคนก็อาจจะคิดว่าอยากได้ของเก่า อันก็ไม่ต้องรอค่ะ move on จ้ะฉะนั้นอยู่ที่ใจถามใจตัวเองรักเขาไหมถ้ารักก็ไปต่อบ่รักก็ถอยออกมามีอยู่แค่นั้นแหละจ้ะนะคะ ไม่มีอะไรเยอะค่ะ ความรักไม่ได้ซับซ้อนถามตัวเองก่อน ว่ารักเขาไหม ถ้าไม่รักก็ไม่ต้องไปแค่นั้นเองเพราะไพ่ขึ้นมาบอกว่าคุณสองคนรักกัน แล้วก็เป็นรักที่สวรรค์จัดสรรให้คุณสองคนเท่ากันน่ะ ให้และรับเท่ากัน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใคร แม่หมอว่าดีนะคะ เพราะว่าคุณกับเขาก็จะมีให้เกียรติซึ่งกันและกันประมาณนั้นแหละนะจ๊ะ เรามาดูต่อค่ะ ขอดูอีกนะคะ โอ้ my god เห็นไหมคุณสองคนสวรรค์จัดสรรให้อยู่ที่ 90 99%ให้100%ไปเลยนะ ให้คุณสองคนมาเป็นคู่กันต่อให้อยู่กันไกลขนาดไหนก็เป็นคู่กันนะ คู่กันแล้วก็คงบ่แคล้วกัน ถ้าคุณเป็นคนถิ่นแดนไกลคนต่างชาติหรือบางขั้นก็เกิดวันเสาร์เลยนะ ทั้งคู่หรือมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะ ได้หมดอันนี้เอดครับกรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำกับเอากันได้เด้อเป็น vice versa ได้อันนี้ราศีมิถุนนะคะ อันนี้ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ฉะนั้นเรามาดูค่ะ ขอดูอีกแค่หนึ่งใบนะคะ แล้วก็หงายนะ แม่หมอจะได้จบจะเชียร์นะคะ ว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย เป็นรักที่สวรรค์จัดสรรเป็นรักที่สวรรค์นำพาไม่พอกัน เป็นรักที่สวรรค์ขีดมาแล้วเนี่ยนะคะ ไม่อยากให้คุณลอยนวลเนี่ยนะคะ อีกสักสองใบพอ ดูซิว่าอีกสองใบนะคะไพ่ใบนี้นะคะ Four of Swords นะคะ ถ้าความสัมพันธ์ คนที่จบกันไปแล้วอย่าบอกแล้วไงยังไงก็ไม่จบนะ ยังไงก็ไม่จบสำหรับกรณีคนที่นิ่งใส่กัน เฉยใส่กันไม่มี passion นะคะ แต่ท้ายที่สุดนะคะ คุณเป็นคู่กันอะยังไงนะคะ คุณเป็นคู่กันเห็นไหม The Last Judgment คุณเป็นคู่กัน ถ้าประเด็นสำหรับคนเก่านะ เคยนิ่งเฉย เคยหมางเมิน เคยไม่พูดคุยนู่นนี่นั่น แต่คุณก็รักกันนั่นแหละ แต่ท้ายที่สุดคู่กันแล้วคงบ่แคล้วกัน คุณจะได้กลับมา return กับคนเก่านะคะ หนักมะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 90% นะ แต่ถ้าเป็นคนใหม่เลยไหม ก็เหมือนที่แม่หมอพูดนั่นแหละ เขาก็คือเป็นคนที่เคยเลิกกับคนเก่ามาก่อน แล้วก็มาเจอคุณเป็นของใหม่ประมาณนั้นแหละจ้ะนะคะ คู่กันแล้วกับคงบ่แคล้วกันนะคะ ฉะนั้นเรามาดูต่อค่ะ ไพ่ใบนี้นะคะ อ่ะ คุณสองคนเนี่ย แม่หมอเชื่อว่าน่าจะเป็นคุณเป็นคนที่หาของถูกใจยากหรือเอาใจยากก็ได้ ต่อให้เขาเอาใจยาก ต่อให้คุณเอาใจยากขนาดไหน เขาก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อคุณ เพราะคุณคู่ควรที่เขาจะอยากได้เป็นคนรักประมาณนั้นล่ะ เบ้ย บ่ธรรมดานะเนี่ย เป็นแต่เหนื่อยแทน <laughs> บางคนก็งอยากงอเย็น บางคนก็เอาแต่ใจ บางคนก็ คือต้องตามใจต้องพีชต้องสากกระเบือยันเรือรบอะค่ะ ความรักคือต้องพยายามต้องบ่เหนื่อย ถ้าเหนื่อยหลายๆก็เครียดนะคะ ฉะนั้นเขากำลังตามง้อคุณทุกอย่าง แต่ท้ายที่สุดเขาก็ง้อคุณสำเร็จเห็นไหม ถ้าคนเก่านะ ขอดูคนใหม่หน่อยแซะ ถ้าคนใหม่เลยนะคะ จะลงเอยแบบไหนคนใหม่เลยมาดูแซะขอดูคนใหม่นะ คนใหม่สิลงเอยจังไดนะคะ ว้าว ไม่ว่าจะใหม่หรือเก่านะ คุณจะได้ใช้โมเมนต์นี้แน่นอน ถ้าเป็นคนใหม่ก็จะเป็นโมเมนต์นี้เลยจ้ะ จะไปนั่งนับดาวนำกันเด้อ จะเจอรักที่แบบมองไปนั่งนับดาวนำกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ จนถึงดวงที่ 1,000 แล้วก็นั่งหลับไปนำกัน ประมาณนั้นล่ะนะคะ แม่หมอให้กำลังใจขอให้ทุกคนได้โมเมนต์นี้นะ โมเมนต์นี้กะใช่ว่าจะมีอยู่ตลอดนะคะ เวลาเขาเอิ่นเวลาโปร เข้าใจคำว่าโปรนะ โปรรกปก หรือว่าโปร โปร โปร เขาเอิ่นโปรอย่างนะ เดี๋ยวแม่หมอนึกก่อน <laughs> บ่แม่นโปรลกปกนะคะ โปรโมชั่น นะคะ อยู่ในช่วงโปรโมชั่นนะคะ หลังจากนั้นก็สิเป็นโปรรกปก <laughs> เอาเป็นว่าอย่าอินตามแม่หมอนะ แม่หมอก็ว่าอยากให้ทุกคนหาคลายเครียดนะคะ อินหลายๆ แล้วก็จะเป็นคือแม่หมอนั่งหัวอยู่ผู้เดียวนะ เป็นบ้าอยู่ผู้เดียวนะคะ ฉะนั้นนะคะ เอาเป็นว่าฟังเพื่อความบันเทิงดีที่สุดนะ ตรงก็ถือว่าโชคดีนะ แม่หมอนะบอกเลยนะคะว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงมากสำหรับคู่กรณีคนที่เป็นความรักเก่านะคะ อยู่ที่แม่หมอให้ 90% ถ้าพลังงานตรงนะ แต่บางคนนะคะว่าตรงกับฟังเพื่อความบันเทิง แต่ถ้าใครบอกว่าเป็นคนใหม่แม่หมอก็มีโอกาสสูงด้วยเช่นเดียวกัน ขึ้นอยู่ที่ว่า คุณไปเจอแบบไหนก็บางทีอาจจะไม่ตรงทุกคน เพราะว่าอันนี้ดวงแรนดอมเนาะนะจ๊ะ เอาเป็นว่าอย่าอินหลาย ฟังเพื่อความบันเทิงดีที่สุด อยากอินก็ทักมาหาแม่หมอแล้วกันนะคะ ผู้ใดสนใจโปรใดๆ ซื้อโปรซื้อของแถมดูดวง โปรดูดวงฟรี ก็เข้าไปที่ถูกช่องนะคะ หรือใครสนใจอยากนะคะ เรียนคอร์สออนไลน์ไพ่ 24 ก็ทักมาหาแม่หมอแล้วกันนะคะ เอาเป็นว่าขอบพระคุณทุกคนเลย บ่ว่าสิเป็นท่านใดนะคะ เป็นเทวดานางฟ้าของแม่หมอก็ขอบพระคุณนะคะ ในการสอดแทรกเรื่องศีลธรรมไปนิดนึงนะจ๊ะ ฉะนั้นนะคะ อย่ารำคาญกันเด้อนะคะ บ่เว้าก็บ่ได้เนาะ ยุคนี้ยุคเปลี่ยนไป โลกก็เปลี่ยนไปนะคะ ไผเปลี่ยนไปก็บ่ว่ากัน แต่แม่หมอบ่เปลี่ยน <laughs> แม่หมอบ่เปลี่ยนไปไส แม่หมอก็คือเก่าจ้ะ เอาเป็นว่าจบแค่นี้เด้อ ขอบคุณหลายๆ ทุกๆ คนเลยนะคะ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน เทวดานางฟ้าของแม่หมอนะคะ ผู้ใดสนใจก็ทักมาแล้วกันนะคะ ขอบพระคุณในการติดตามทั้งใหม่และเก่า แล้วก็คอมเมนต์นะคะ แม่หมอชอบอ่านคอมเมนต์นะคะ ก่อนจบก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลมาเทมา รวยแล้วรวยอีก ขอให้เงินล้นทับ และขอให้รักดีไร้ราทุกคนเลยค่ะ โชคดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า